มาช่าโผล่คอมเมนต์ปีเตอร์คอร์ปโพสต์รูปคล้ายเตรียมสละโสดรอบ 2 ปีเตอร์คอร์ปได้เรนด้าวเปิดใจกำลังปลูกต้นรักกับสาวคนใหม่เพิ่งเริ่มดูใจกันได้ไม่นาน แต่เขาน่ารักมากเรียกได้ตอนนี้หัวใจของปีเตอร์คอร์ปกำลังเป็นสีชมพู ล่าสุดทางด้านปีเตอร์คอร์ปโพสต์รูปภาพสวมแหวนเพชรเม็ดโตให้กับแฟนสาวที่นิ้วนางข้างซ้าย พร้อมกับได้ระบุแคปชั่นหวานซึ้งเอาไว้ว่าเราจะนับดาวด้วยกันจนหมดท้องฟ้านะครับ ซึ่งงานนี้ทางด้านมาช่าวัฒนพานิชโผล่คอมเมนต์ปีเตอร์คอร์ปโพสต์รูปสวมแหวนคล้ายสละโสดรอบ 2 โดยมาช่าวัฒนพานิชได้เข้ามาคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมเอาไว้ว่ายินดีด้วยนะครับ ซึ่งทางด้านปีเตอร์คอร์ปได้เข้ามาตอบกลับว่าขอบคุณมากครับผม